สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับชั่วโมงเรียนวิชาภาษาอังกฤษของครูอ้อม และวันนี้นะคะครูอ้อมจะนำคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่าง รูปทรงต่างๆนะคะ ว่าในภาษาอังกฤษนั้นอ่านออกไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์พร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
Shapes. Shapes.
รูปร่าง รูปทรง
Circle. Circle.
รูปวงกลม
Triangle. Triangle.
รูปสามเหลี่ยม
Oval. Oval.
รูปวงรี
Squares. Squares.
รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
Rectangle. Rectangle.
รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
Pentagon. Pentagon.
รูปห้าเหลี่ยม
Semicircle. Semicircle.
รูปครึ่งวงกลม
Parallelogram. Parallelogram.
รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน
Heart. Heart.
รูปหัวใจ
Trapezoid. Trapezoid.
รูปสี่เหลี่ยมคางหมู
Rhombus. Rhombus.
รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
Hexagon. Hexagon.
รูปหกเหลี่ยม
Octagon. Octagon.
รูปแปดเหลี่ยม
Star. Star.
รูปดาว
Crescent. Crescent.
รูปพระจันทร์เสี้ยว
Cylinder. Cylinder.
รูปทรงกระบอก
Cone. Cone.
รูปกรวย
Cube. Cube.
รูปลูกบาศก์ จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์เกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงต่างๆครูอ้อมขอฝากการบ้านโดยให้เด็กนะคะ คัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษพร้อมกับคำแปลลงไปในสมุด จากนั้นก็ให้เด็กนะคะวาดภาพนะคะ โดยการนำรูปร่างต่างๆ มาวาดต่อกันนะคะทำให้เกิดเป็นรูปภาพตามจินตนาการของเด็กๆค่ะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ อย่าลืมว่าเด็กต้องหมั่นฝึกอ่านทบทวนคำศัพท์บ่อยๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ชั่วโมงเรียนของครูอ้อมก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วชั่วโมงต่อไปครูอ้อมจะนำเรื่องอะไรมาฝากเด็กๆนั้น ให้เด็กรอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ครูอ้อมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ See you again next time. Bye.